อ่าเดี๋ยวเตรียมถวายพร้อมกันนะคุณแม่นะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามมันจะได้เป็นชุดไปนะ เอาประจำที่ก่อนประจำที่ถือไว้ประคองไว้ ท่านทั้งหลายที่เหลือก็พนมมือไว้เด้อเอาหนึ่งสองสาม สาธุ อ่าเสร็จแล้วลุกออกไปทางนู้นเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะลุกออกไปทางนู้นเลย เออหรือจะ หรือจะอ้อมไปทางด้านหลัง เอาชุดที่รับชุดที่สองส่งไปข้างหลังเลยเด้อครับผมพระสงฆ์นะครับส่งไปข้างหลังให้หมดนะครับชุดที่สองนะครับ ชุดที่รับไว้ข้างหลังก็รับไว้ข้างหน้าก่อนนะครับชุดต่อไปก็ค่อยส่งไปแถวที่สามอ่านั่งรอก่อนคุณแม่นั่งรอก่อนจะได้ประเคนเป็นชุดไป เวลาลุกจะได้พร้อมกัน พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเอาหนึ่งสองสาม สา ธุ หมายถึงประเคนนะหนึ่งสองสามนะ ไม่ต้องยกอีก อ้าว ก็เหมือนกันครับเอามาประเคนเลยนะ เอาส่งไปลูกเนรส่งหนึ่งชุดนะครับชุดต่อไปก็ส่งไปข้างหลังนะครับ เอาคุณแม่มาเข้าแถวต่อเลยเข้าแถวต่อเลยจ้ะ ขยับมาเลยไวๆสักน้อย เอาเรียงหนึ่งต่อหนึ่ง เอาคุณยายลุกเลยไม่ต้องกราบตอนนี้ไม่ต้องกราบกราบเสร็จแล้วนะบุญสำเร็จแล้วแหละตอนประเคนนี่นะสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ยายลุกเลยได้ไหมลุกเดินเข้าไปข้างในเลยยายลุกเดินเข้าไปข้างในเลย เดินเข่าอาจจะไม่สะดวก เอารอพร้อมก่อนนะจบให้เสร็จเรียบร้อยนะพอนับสามนี่คือประเคนนะ ไม่ใช่นับสามเสร็จแล้วก็ยกจบอีกไม่ใช่นะ เอาขยับไปขยับไป ขยับไปโอ้ของคุณยายนี่สามไตรเลยนะบุญหลายกว่าหมู่บุญหนักกว่าหมู่ เอายกจบให้เสร็จเรียบร้อยนะเอาเตรียมแล้วนะไอ้อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งยายอีกท่านหนึ่ง เอาเข้าไปเลย เอาแล้วนะจบเสร็จเรียบร้อยที่ฐานเสร็จเรียบร้อยเอาหนึ่งสองสาม สาธุพระคุณเจ้ารับแล้วก็ส่งไปข้างหลังเลยนะครับจุดที่สองศาลาเลยเด้อนู่นแหละม่องมันโชคม่อง แล้วในช่วงนี้ก็คงจะได้พักในส่วนของอาตมาภาพมอบหน้าที่คืนให้กับพิธี เสร็จถัดจากนั้น ท่านผู้ว่าพร้อมด้วย
ที่ พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่มาจากต่างอำเภอและต่างจังหวัดเมืองเจ้าเมืองของเรานะครับ ได้ กรุณามา อัญเชิญฉัตรทอง ขึ้นประดิษฐาน ณเจดีย์ บูรพาจารย์ รวมทั้งท่านจะได้ เมตตาไปปล่อยขบวนช้าง อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ จากวัดธรรมยุทธมา สู่วัดโคกเลาะแห่งนี้ นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลสูงสุด ของพี่น้องชาวอำเภอกุดข้าวปุ้น และพี่น้อง ชาวพุทธศาสนิกชนทุกคน ถือได้ว่าเป็นวันที่ ช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมือง จึงขอให้เราได้ ปรบมือให้เกียรติต้อนรับท่านผู้ว่าเชิญครับ ครับลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญท่านสุรพลสายวัฒน์สายพันธ์นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ กราบนมัสการพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์และก็ได้เป็นประธานในการอัญเชิญ ฉัตรทองประดิษฐานณ เจดีย์บูรพาจารย์ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ทั้งทั้งสี่ครับท่าน เจ้าหน้าที่คล้องกล่องระฆังนะเตรียม ย่ำคล้องกล่องระฆังในช่วงพิธียกฉัตร พระสงฆ์ก็เตรียม เอานะเจ้าหน้าที่คล้องพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้สัญญาณหนึ่งสองสามนะถ้าพร้อมปุ๊บก็เดี๋ยวท่าน ชยันโต โพธิยาโมเลกากยานัง อิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห มังคะเลปราชิตปัลลังเกติเสปทวิโภคะเร เตเกตาภพุทธานังอัคคปโต อาติสุนา ตังตุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห มัง จากกัมมังปะทะเกนังปะทะเกนังมโนกัมมังปณิทิ ปะทังกินาปะทังกินานิกาตวานลพันตัน ปะทังกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานัง เทวตโนโหอิชยาสุชยมังคะเล เจตปาลังเกเสเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง คัมปโตปโมจติภาตัง เจตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังเตปะทังกินาปะทังกิ นิกาตวานลพันตาเตปะทังกิเนจยันโตโพธิเรตุปะทังกินังกายกรรม
ไปกลับรถใส่นอก ครับนี่เลย
สถานี รอบท่อง การฟ้อนต่างๆคณะขบวนล่ำต่างๆก็รับ รางวัลจากหลวงพ่อพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์หรือ พุทธาภิเษก เฉลิมฉลองด้วยการ เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ตลอดขึ้นเดือนสว่างเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อ่านประกาศรายนาม ผู้ ประสงค์ เถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้กราบอาราธนามาร่วมในขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐ์หลวงพ่อพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์หรือหลวงตาสมพรผู้เป็นประธานในการจัดงานหลวงพ่อพระครูภาวนาปัญญาสาร เชือกที่สี่หรือช้างเบอร์สี่ก็ประกอบไปด้วยอาจารย์สุภัฒน์ อาจารย์บุญเลิศ เชือกที่ห้าก็คือ ถวายโอกาส หลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิจโกศล พระครูศรีสุตพรเจ้าคณะอำเภอกุดข้าวปุ้นหลวงพ่อพระครูอาทรชัยกิจรองเจ้าคณะอำเภอกุดข้าวปุ้นเชือกที่แปดก็คือท่านพระอาจารย์ มหายุทธยาอภิปุญโญรองเจ้าคณะ อำเภอตะการพืชผลหลวงพ่อพระครู ปริยัติวรกิจ เชือกที่เก้า หลวงพ่อพระครูเกษมพิชโสพลหลวงพ่อพระครูปริยัติยานุการ เชือกที่สิบ หลวงพ่อพระครูเวรุวันสุตกิจ วัดผู้สิงห์ คู่กับหลวงปู่สมหมายแห่งวัดธรรมิซี่ เชือกที่สิบสองพระอาจารย์วิญญาศักดิ์ลักขิตธรรมโม พระอาจารย์คำเมืองวัดกาญจนาภิเษกวัดห้วยแม่ซอด เชือกที่สิบสาม พระปิยะบุตร หรือพระอาจารย์เล่ กับหลวงตาออดขณะที่เดินทางมาจากบ้านโป่งราชบุรีซึ่งมาจัดบายศรีสู่ขวัญ เชือกที่สิบสี่ คือคุณโยม อัศดรในส่วนนี้ ในอำเภอกุดข้าวปุ้นก็คือท่าน อานุภาพรอดขวัญ เชือกที่สองเตรียมตัวเราเด้อเพราะว่าสร้างเนี่ยถ้ามันออกห่างกันเนี่ยไว้ไว้ไว้เราได้เห็นว่าตัวใหญ่ๆสี่ก็ได้ เห็นว่ามันตัวใหญ่มันห่างไว้กว่าเฮา เพราะฉะนั้นเชือกที่สองต่อเลยนะครับเตรียมความพร้อมพันตำรวจ พันตรี สมเกียรติหรือพันตำรวจตรีสมเกียรติครับ นายกในส่วนนี้ ร้อยตำรวจตรี ยศสวัสดิ์ยศสวัสดิ์อัญเชิญพระพุทธรูปนี่คือเชือกที่ เชือกที่สอง